คือหลายๆคนดูสวิตเกมแล้วก็อยากจะตัดผมตามกงยูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะและ อี พี นี้นะคะก็อยู่กับ อี พี ของแกะทรงผมดารานักร้องดังนะคะทุกคนวันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมาแกะทรงผมของดาราเกาหลีนะคะใครเอ่ยนะคะก็เป็นพระเอกกงยูนะคะคือหลายๆคนดูสวิงเกมแล้วก็อยากจะตัดผมตามกงยูนะคะวันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมาบอกนะคะว่าทรงผมของเขาคือทรงอะไรนะคะและทรงแรกนะคะยังดูไม่ออกนะคะทรงผมของเขามีความยาวแล้วมันจะเหมือนคล้ายๆทรงซอยนะคะอันนี้ก็ยังดูไม่ออกนะคะถ้าเราจะเอาทรงนี้ไปให้ช่างดูนะคะช่างก็จะตัดให้คุณแบบซอยนะคะเป็นผมเส้นผมแบบยาวๆนะคะและข้างบนก็ไว้เสยแบบยาวๆนะคะและทรงนี้นะคะก็ยังดูไม่ออกนะคะว่าคือทรงอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆคือทรงซอยแน่นอนนะคะผมเขายาวนะคะและข้างบนก็ไว้ยาวและก็เล็มปลายนะคะผมข้างบนเขานะคะมีความ volume หรือว่าดัดหรือว่าใช้นะคะตัวหนีบในการทำ volume ได้นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบเซอร์เซอร์นะคะวันสบายสบายและก็ไม่ได้เซ็ตหนักมากนะคะแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบสบายสบายชิลๆนะคะเขาเล็มแต่งข้างล่างเป็นรองทรงต่ำนะคะทุกคนแต่ไม่ได้สั้นมากนะคะในรูปนี้คือยังไม่ได้สั้นนะคะและผมของเขาข้างบนนะคะคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะคือการตัดปลายผมนะคะตัดแต่งเล็มปลายผมให้มีความยาวนะคะก็จะทำได้หลายแบบนะคะถ้าเรามีผมที่ยาวแล้วนะคะข้างบนนะคือยาวไม่ต้องเลยถึงตาหรือว่าจิ้มตาให้มันน่ารำคาญก็ได้นะคะทุกคนแต่ถ้าผมยาวเนี่ยเราจะทำทรงไหนก็ได้นะคะทุกคนผมข้างบนนะส่วนข้างๆก็ตัดสั้นๆก็ได้นี่นะคะทรงนี้ก็คือทรงที่สั้นที่สุดเลยนะคะก็คือทรงนะประมาณรองทรงสูงนะคะแต่ข้างๆนะคะถ้าพระเอกหรือว่าตามหนังที่เราดูนะคะหนังเกาหลีหรือหนังไทยนะถ้าใครเล่นบทเป็นพระเอกเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ตัดสั้นกันนะคะฟันรองจะอยู่ที่เบอร์สองหรือเบอร์สามหรือเบอร์สี่ไปเลยนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงไม่ตัดแบบวินเทจไปเลยหรือให้ตัดแบบทรงกรีดเส้นอย่างเงี้ยก็คือก็ไม่ตัดกันนะก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพระเอกไทยและเกาหลีถึงไว้ผมแบบข้างๆยาวๆและข้างบนก็ยาวเหมือนกันนะอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันนะคะแต่เขาตัดแบบให้ดูดีนะคะทุกคนและถ้าใครนะคะมีผมอยากโศกอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ใช่ผมเส้นตรงเนี่ยโชคดีเลยคือตัดทรงนี้ก็เหมือนโอปป้าไปเลยนะคะและถ้าใครนะคะที่ไม่ใช่มีผมอยากโศกหน่อยๆนะก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเรามีตัวหนีบผมอะก็ใช้ในการหนีบให้มี volume ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะใช้แปรงกลมในการไดผมแล้วก็ดึงโคนให้ตั้งๆนะคะมันก็จะมี volume มี layer ขึ้นมานี่เองนะคะทุกคนแต่ใครนะคะอยากจะไปดัดก็ไปดัดได้เลยนะคะทรงนี้ก็จะเข้ากับการดัดและมีความ volume และทรงผมของกงยูก็คือทรง ลองทรงนะคะลองทรงธรรมดาและก็ปล่อยข้างบนยาวนะคะทุกคนและถ้าใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะในการแกะทรงผมดารานักร้องหรือเกาหลีนะคะใครอยากจะให้แกะทรงผมคนไหนนะคะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย